สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ SNKR Today นะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาทำการแกะกล่องพรีวิวรองเท้าของ ASICS กันนะครับผมซึ่งคู่นี้จะเป็นรุ่นอะไรนั้นไปแกะกล่องพร้อมๆกันเลยครับ และนี่ก็คือ ASICS NOVABLAST Pixel Noise Pack ครับผมสำหรับ ASICS NOVABLAST Pixel Noise Pack คู่นี้นะครับผมก็เป็นแพ็คที่วางจำหน่ายกันไปเมื่อช่วงต้นเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานะครับ ก็จะเป็นรองเท้าวิ่งที่เปิดตัวออกมาตอนต้นปี สองพันยี่สิบ นะครับ ประมาณช่วงเดือนมีนาคมช่วงนั้นเนี่ย ASICS ก็ได้ส่งรองเท้าวิ่งรุ่นใหม่อย่าง ASICS NOVABLAST นะครับที่มาพร้อมกับพื้นชั้นกลาง FlyteFoam Blast นะครับผมที่มีความนุ่มแล้วก็มีความเด้งมากๆนะครับซึ่ง FlyteFoam Blast เนี่ยก็จะได้รับแรงบันดาลใจมาจากการเด้งของเทมโพลีนนะครับ ซึ่งเวลาเราวิ่งออกไปเนี่ยก็จะมีความเด้งมีความรู้สึกเหมือนเป็นสปริงเด้งดึงออกมานะครับผมก็ค่อนข้างที่จะทำได้ดีเลยทีเดียว แล้วก็มีนักวิ่งหลายๆท่านเนี่ยก็ชื่นชอบกับรองเท้าวิ่งคู่นี้เอามากๆนะครับ แล้วก็ทำให้ ASICS NOVABLAST เนี่ยได้รับความนิยมจนหาซื้อยากขึ้นมาในช่วงหนึ่งนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ASICS ก็นำสีใหม่ๆออกมาวางจำหน่ายนะครับแล้วก็จนปลายปีที่แล้วเนี่ยก็จะเป็น Pixel Noise Pack แบบคู่นี้นะครับออกมาวางจำหน่าย ซึ่ง Pixel Noise Pack คู่นี้เนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงจากรุ่นธรรมดาไปเล็กน้อยนะครับ ก็คือเป็นการเปลี่ยน Upper แบบใหม่นะครับ จากเดิมเนี่ยคู่ที่ทาง SNKR Today ได้เคยรีวิวเมื่อช่วงมีนาคมปี สองพันยี่สิบ นะครับ คู่นั้นเนี่ย Upper จะเป็นผ้าตะข่าย Engineer Mesh นะครับ ก็จะเป็นผ้าตะข่ายที่มีรูระบายอากาศค่อนข้างเยอะ ก็มีความกระชับมีความแข็งแรงนะครับ แต่ในรุ่นนี้เนี่ย Pixel Noise นะครับได้นำผ้าถักมาใช้นะครับ ก็จะมีความยืดหยุ่นมากขึ้นนะครับ มาในลวดลายต่างๆนะครับ เป็นลายเส้นทางเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะครับ ตรงช่วงหลังเท้า toe box ตรงนี้ก็มีความยืดหยุ่นมากนะครับ ตรงกลางเท้าเนี่ยก็มีการเพิ่มลวดลายตรงสัญลักษณ์ของ ASICS นะครับ ก็จะเป็นลวดลายสีสวยงามนะครับ ตรงส้นก็เป็นผ้าถักเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็จะมี heel counter ด้านในแผ่นแข็งๆวางไว้อยู่นะครับ เพื่อเป็นการล็อกส้นเท้าไม่ให้หลุดออกจากเท้านะครับผมสำหรับตัวลิ้นรองเท้านะครับของรุ่นนี้ก็ยังคงใช้ในรูปแบบเดิมนะครับ ก็จะเป็นแผ่นฟองน้ำบางๆนะครับ เป็นผ้าตะข่ายตรงนี้ก็จะมีรูระบายอากาศค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่หนาไม่บางจนเกินไป ตรงลิ้นรองเท้าก็จะเป็นโลโก้ ASICS นะครับ พร้อมกับลวดลายแบบเดิมของ NOVABLAST นะครับผมก็เรียกได้ว่าตรง Upper เนี่ยปรับเปลี่ยนมาสวยงามมากๆนะครับ นอกจากจะเป็นผ้าถักแล้วเนี่ยบางส่วนด้านในนะครับก็จะมีสีเงินเงินแซมอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีจุดที่เป็นเหมือนเป็น glitter สะท้อนแสงด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเรามองให้ดีๆเนี่ยก็จะเห็นว่า มีการสะท้อนแสงอยู่นะครับ ค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆนะครับ ทั้งข้างเท้าด้านในแล้วก็ข้างเท้าด้านนอกนะครับ ในส่วนพื้นชั้นกลางเนี่ยก็ยังมาคงเป็น FlyteFoam Blast นะครับ เป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างโฉบเฉี่ยว แล้วก็แปลกตาไปจาก ASICS เดิมๆนะครับผม คู่นี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นการพลิกโฉมของ ASICS เลยก็ว่าได้นะครับ ตัวส้นนะครับก็ยังคงเป็นรูปแบบเดิมนะครับ ส่วนพื้นชั้นนอกเนี่ยก็จะมาในแบบพื้นยาง เอ เอช เอ อาร์ Plus นะครับ ก็จะมีความแข็งแรงทนทานนะครับ อันนี้ก็จะมาในสีขาว แล้วก็ตรงพื้นชั้นกลางที่เป็น FlyteFoam Blast เนี่ยก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็มีการไล่เฉดสีอย่างสวยงามนะครับ เข้ากับ upper มากๆเลยทีเดียวสำหรับรองเท้าวิ่งคู่นี้นะครับ ทาง SNKR TODAY เนี่ยได้เคยสวมใส่แล้วก็รีวิวไปแล้วนะครับผมก็พบว่าสวมใส่ได้ดีนะครับ เป็นรองเท้าสำหรับใส่ซ้อมในทุกๆวันได้ดีนะครับผมตัว FlyteFoam Blast เองเนี่ยนอกจากจะมีความนุ่มสบายเท้าแล้วเนี่ยก็ยังลดแรงกระแทกนะครับ มีการ support ที่ค่อนข้างที่จะโอเคมากๆนะครับ มีความเด้งมากๆ สามารถใส่ซ้อมทำความเร็วก็ได้ ก็เรียกได้ว่าเป็นรองเท้าค่อนข้างที่จะอเนกประสงค์คู่หนึ่งนะครับ แต่ว่าตัวพื้นชั้นกลางเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับผม ตรงส้นก็ไม่ได้กว้างมากนะครับ อีกทั้งตัวโฟมเองก็อาจจะมีอาการยวบเล็กน้อยนะครับ เพราะว่ามีความนุ่มมากๆเนี่ย ใครที่แบบว่าทรงตัวไม่ค่อยอยู่ก็อาจจะเป็นข้อเสียตรงนี้สักนิดนึงนะครับ แต่ว่าใครได้ลองคู่นี้แล้วส่วนใหญ่ก็มักจะติดใจกันทั้งนั้นนะครับผมสำหรับใครที่สนใจ ASICS NOVABLAST นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Pixel Noise Pack แบบคู่นี้นะครับผม หรือว่าจะเป็นสี Sunlight Red นะครับ ก็มีวางจำหน่ายแล้วเช่นกันนะครับ สามารถไปหาซื้อได้ที่ร้าน ASICS Store นะครับผม Super Sport Rev Runner หรือว่าร้านตัวแทนจำหน่ายของทาง ASICS อย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะครับราคา สี่พันเก้าร้อย บาท ก็ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างที่จะทำออกมาได้ดีนะครับ กับรองเท้าวิ่งค่อนข้างที่จะอเนกประสงค์คู่นี้นะครับสำหรับใครที่สงสัยหรือมีคำถามอะไร หรืออยากจะแชร์ประสบการณ์การสวมใส่ของรองเท้าวิ่งคู่นี้นะครับ ก็มาคอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปนี้กันได้นะครับผมทางผมก็ยินดีที่จะเปิดรับฟังความคิดเห็นต่างๆของเพื่อนๆครับ ก็อยากจะคุยกับเพื่อนๆด้วยนะครับผมสุดท้ายก็ขอขอบคุณทาง ASICS ประเทศไทยนะครับ ที่ส่งรองเท้าวิ่งสวยๆ คู่นี้มาให้ได้สัมผัสแล้วก็มาพรีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผมก่อนที่จะจบคลิปวิดีโอแกะกล่องพรีวิว ASICS NOVABLAST คู่นี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็กดติดตามกันด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทาง SNKR TODAY นะครับผมหากใครที่ถูกใจคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วย จะได้เป็นกำลังใจให้กับทาง SNKR TODAY ผลิตคลิปวิดีโอใหม่ๆออกมานะครับสำหรับคลิปวิดีโอแกะกล่อง พรีวิว ASICS NOVABLAST Pixel Noise Pack คู่นี้ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นรองเท้ารุ่นอะไรมารอดูกันนะครับ สวัสดีครับ